สบายดีพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีนะจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอเนาะ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกวันนี้ยินดีรับชมสองของน้องพาโชคพี่น้อง
อ่ะ
ขาโลกก็มี
วันนี้ข้าวคั่วปิ้งเขียดพี่น้องเอ้ย
ขาโลกก็มีนะ
ยังอยู่
ปิ้งเขียดอีกแล้วอาหารแลงกับอาหารเที่ยงกับปิ้งเขียดตำหมักถั่ว อาหารแลงกับปิ้งเขียดกับกบ จ้ำแจ่วบักพริกดิบปานมกหัวผักบัวตำใส่ แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อเบิดสุขุสุขคนอย่าลืมมากินข้าวแลงน้ำกันเด้อ
ไม่ยังพาหมอ
อาหารแลงเฮาก็สิประมาณนี้แหละปิ้งเขียดปิ้งกบนี่แหละพี่น้องเอ้ยกับบักแตงสุกแน่ บักแตงสุกต้นน่ะเละบ่
มีสิลวกใช่ไหม
บักแตงสุกแม่ตาเก็บมาแต่เมื่อนานน่ะต้นน่ะได้หมากต้นน่ะ
ลวกใส่หม้อ
มากินข้าวแลงน้ำกันเด้อพี่น้องสุขุสุขคน เอฟ ซี ทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่อย่าลืมมากินข้าวแลงน้ำครอบครัวแม่ตาเด้อ
แกง
แซ่บบ่แซ่บก็กินพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮา ว่าสิชวนน้องเม็ดไปอัน เก็บแมงขนูนอยู่เยื่องแมงขนูนเห็นกระเจ้าเยื่องคือได้ สิได้หรือบ่ได้เฮาไปนะไปลองเบิ่ง
เจ้าก็ใช้กูข่อยดอก
เยื่องแมงขนูนก่อนพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้ว เรียบร้อยเลยนะพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินหมักแตงสุกนำกันเด้อมานี่ แตงสุกในสวนเฮาแหละพี่น้องเอ้ย
ว่าแต่แต่แต่ ยัง
โอ้ตัวนี้เป็นแห้งเหลืองแจ่มข้างนอกนี่เนาะ เป็นตาแซ่บอยู่ในตัวนี้
หวานอยู่เลย หวานอยู่
นั่น
ซิม
ปิ้งเขียดอาหารเฮาก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้ะบ้านนอกเฮาก็สิไปกินหยังหรูหรา กินมากมายกินซ้ำนี่ก็พอ
แม่นบ่
นี่มันเป็นหมกม่วงยังวะ
เอาเก็บไปใช้
ต้นมาแต่เช้ามันบ่แม่น
หมอแอปเปิ้ล มันจะสมันซีมึงเหรอ
เอาเอา เห็นมันหล่นเก็บเอา
อี
มาเด้อเบิดสุขุสุขคนมากินข้าวแลงนำกันเด้อ นี่แหละพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันเด้อโอ้โหแท้เลย
สวัสดีปะลุง
โอ้โหออกรุ่นเฮ้ย
กินข้าวกันนะปะลุงเด้อ
เออไฟโลดไฟไฟ
คนสิมาบ่วันนี้วะ
ได้หมักแตงซุปน้ำปะลุง
พอแป้งแล้วพอแป้งแล้วมันบอกเป็นหยังไฟโลด
อืม
ไฟโลด
ไปเห็นยังพี่นั่งอยู่พี่
ไหนไปเอามาเอาน้ำเย็นมา
อาจอกมา กูจอก
มันจะมาสิดี
หืม
มาม่ามันเย็นไว้นี่
เอาเอา เอาไป มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวกับบักแตงสุก น้ำไปเขาจะมาข้าวมา อีเลยไปดูนะของมันไปเรียนมากัน เฮ้ยเปลี่ยนเข้าไปบ่เต้นใช้จบมากัน ไอ้ต้นมีติ๋วล้ายได้ก็เขาจะเอา
ขนมนะจ๊ะ
หืม
ขนมนะจ๊ะ
เนี่ยก็มาคำก็อ่อนมันบ่
ไปดู
นี่เราหนูเอาในต้นตาเอาต้นติ๋วอะไร เอาบักลาย อันนั้นมันนี่เป็นยังไงกันนู้นนั่นเนี่ย
ฮะ
ยังไม่กันนู้น
เอาใส่เลย
เอ๊ะเอ๊ะ เอามา เอ๊ะ
เจ้าก็เมาแกงชุบเจ้า
เดี๋ยวมันสิเพชร มันสิเพชร
บ้องละอาทานใจนะไม่น้อยทางหมอมันน่ะ
มันขึ้นทุ่งเอ็ม
ต้องชงเอา
โต๊ด
เอาที่สอง
ไปโต๊ด ส่งของ
เนี่ยมองกันมองมาต้องขึ้นมาลูก มองมา
ซีมมาก่อน เบ็ดมือสิอร่อย โทรใหม่ เราไปกินอยู่กระโตกปะ ลูกมา
แห้งก็มาพี่บอก
เก็บแน่ เก็บแน่ มึงอยากเลย เดินไป อุ้ยขึ้นมา
ตกเหรอ
อุ้ยถึงถึง
แล้วแม่ลูก แม่บอกเยอะก็ขายปลา นะครับ
ฮะ
แม่บอกเยอะ เยอะเหมือนกัน เขาจะดุน้อง ขายประกอบไปด้วย
ไม่ได้ปลาลูก
เออเจ้าเจ้าเจ้าอยากได้บอกปะบอกว่า มันไปน้องหรอกมายางขนาดอยู่น้องขายพ่อยังไงพ่อแห้งดึกเหรอ
เมื่อไหร่มันได้ปักขยายเนาะ
เห็ดมันนี่แหละ อ่า น่าก็จะกินมันนี่
คือมันเบิด
ยังมันยังบ่อน
ไอ้แย่งมันยังมันก็ยังสำแขนนี่บาบา ของโต
เป็นเสียงเป็นลายเลย
ถ้าคนตกก็นั่นนั่น
มันตก
นี่เนี่ยอยู่
อืมอย่าไปดูเลยอ่ะเนื้อ เมื่อมันจะออกมาแล้ว อ่าไม่ใช่ นู่นนั่นเนาะค่ะ เดี๋ยวเจ้าอยากได้บอกก็จะได้สั่งได้โอ้ยบอก
มันน่าไหมแม่
มันป้าบอก
ฮะ
มันป้าบอก
อืม
ให้มันอยู่อุ่นนะ
คอยบอกให้ใส่จอกกินนั่น กินให้ใส่จอก
อืม ปุ่นจะออกไปเอาก็ลูกไว้ มันป้าบ้าก็ถึงเลย ก็หาไปสุดเลย มาก็ซอยละมันเนี่ย ละถูกเขาไปแล้วก็เป็น
จอก
เอาจอกไปดูบ้าอืม
เอาแล้ว ให้กับบาทนี่แล้ว
มันจะดำ มันจะดำบ้าจอกไปดูบ้า เต้นจอกได้ลูก
บ่ต้องกินแล้วคำว่าจอก
เอาไหนนี่มันจอกของพวกเขา นั่นน่ะ อ๋อจอกอะไรตัว ที่แต่แข็ง
ว่ามันเอาแข็งมัน
อยากกินน้ำ
เนี่ยไม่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 เพราะ ลูกเราก็ไม่ อ่ะอยากก็บอกบ้านรีบไปลุงลูก ลืมบ่ รีบไปลุงไว้ลูก
ไม่ได้ปลาลุง
กินมาม่าเด้อจ้ะ
เขา เขาน้ำโชคเด้อ
ฟัง แซ่บบ่ หึ
ไม่ใช่พริกบอกมันเผ็ด คนหนึ่งเลยใส่พริกมาเผ็ดเลย
นิดหนึ่ง
อืม
ไปนิดหนึ่งอยากใส่
อืม มันพวกอย่างที่จะมีหนักลูก
ไม่คนขับรถกระบะแอบแนบ
อืม ได้ไปหับคนมา
ก็ทำไปเลยนะ
ก็บ้าจอดไว้แล้ว
โอ้เสาไฟก็หัก
อืม
สะพายในกำลังนะคะ
ไม่ ให้หนุกนี่นะ อยู่เมืองวิละให้ใจนะ ประตูเล็กหัวมันยังปิดไป เราว่าเพื่อนอ่านยังเราว่า เรากำลังมือแหละ เอาปิดเอาไว้สุดยอด
สบายดี
อืม
พายุเข้ามา เห็น
ไปไปลอง
มันเป็นหัวมาเป็นกลุ่มเลยนะ อย่า
หลังคายังหลังคายังประตูเล็กนะแต่มันเอาออกกันแล้ว
มันต่ำ ต่ำโหมันพูดนะ
อันก็อยู่บอนข้อกันไม่ได้แบบมวย
ปิดหลัง ใช่ไหม อืมคือหนักไหมคุณจะเล่บ่อย
อีแมงกะซาบมึงเจอกูแน่ มึงขโมยบ่
ได้เลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ส่องน้องพาโชคในเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีบายดีไหมลูก บายดี